สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่นางรองนะครับ ชุดสามแผงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ครับ สามแผงวางวางไว้บนหลังคานะครับ วันนี้ วางไว้บนหลังคาครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ เช็ดงานก็เรียบร้อยนะครับ ระบบเราเรียบร้อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทีมงานช่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับตอนนี้ เหนื่อยกันทั้งวันนะครับ วันนี้ สองงาน ก็ไม่เป็นไรครับ สู้กันต่อไปเดี๋ยวนะฮะบรรยากาศในสวนนะครับ ก็จะเอาน้ำลงเข้าสวนนะครับ สวนครับ ฮะน้ำ นี่ครับระบบน้ำ แต่นี้ครับช่วงเสร็จแล้วเนี่ยทดสอบแล้วแล้วก็ ทีนี้ครับ ตัวนี้บรรยากาศเมฆครึ้มมาแล้วครับฝนจะตกนะครับ ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินท่อมาครับเจ้าของบ้านว่าเดินท่อมานี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ตู้นะครับวางไว้ด้านนอก นะครับก็ ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้นะครับผม นะครับ จากโซล่าเซลล์นะครับ นะครับผมเบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ในเพจนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้านะครับ ระบบนี้ชุดเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงนะครับ นี่นะครับ เราจะเปิดดู ครับ ชีทออฟเพราะว่าฝนจะตกตัวนี้ครับหรือไม่มีแดดนะครับ พี แอล นะครับ แดดไม่มี ครับผม ก็ปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนจะตกแล้วครับ เสร็จพอดีครับเสร็จทันฝนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เรา ถ้าสนใจหรือชอบก็กดติดตามกดไลค์ได้นะครับผม นะครับสู้ๆครับผม นะครับน้องวิโก้ครับคนช่วยครับโอ้โหฝารองครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผม